You had my heart, and we'll never be worlds apart.
สวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านครับผมวันนี้มีพี่แว่นมีคีย์บอร์ดจากค่าย Ducky หรือว่าเป็ดโมฮอคมาให้ชมอีกแล้วครับผม นี่ฮะไม่ใช่ซองอ่างเปานะ <laughs> เหมือนมาก โอ้โลโก้เป็นสีทองด้วยสวยนะครับผม แหม เป็น Ducky รุ่น เอ บี เอส นะครับผมนี่ นี่อะไรไม่รู้ ดี เค เก้าสิบ นี่เป็นรหัสเขาน่าจะเป็นชื่อรุ่นว่า เอ บี เอส นะครับผม ตัวนี้เป็น Black Cherry Switch นะครับผมปุ่มดำนั่นเองนะครับผม ยู เอส บี N Key Rollover แว่วๆมาว่าตัวนี้เป็น ยู เอส บี เพียวๆ แต่สามารถเปิดฟังก์ชัน N Key Rollover บน ยู เอส บี ได้นะครับผม สวยงาม เดี๋ยวมาดูข้างในกันว่าเขาเขาแถมอะไรมากันบ้าง พี่แว่นก็จำไม่ได้ละ
ข้างในมีเงิน
ข้างในมีนั่นซองอ่างเปา ก็มีปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี ชุดหนึ่งฮะ แล้วก็ที่ดึงฮะ ที่ดึง ที่ดึงคีย์บอร์ดนะครับผม มีแค่นั้นจริงๆนะครับผม เพราะว่า เพราะว่า พี เอส พอร์ต พี เอส ทู ก็ไม่มีมาให้ เพราะว่า N Key Rollover สามารถใช้งานบน ยู เอส บี ได้นะฮะตัวนี้ อ่ะ มาดูหน้าตาพระเอกของเรา เจ้าตัวนี้จะมีไฟแค่ ดับเบิลยู เอ เอส ดี แล้วก็ Num Lock นะครับผม นี่ อันนี้พี่แว่นแอบเปลี่ยนไปที่จริงเป็นสีดำนะครับผม ก็เอาสีส้มมาใส่ดูเท่นะ เจ้า Ducky ตัวนี้สกรีน สกรีนไทยนะครับผม สกรีนเป็นแป้นไทยนะครับ นี่ เป็นปุ่ม Black Cherry Switch นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู ไป อ่ะ จีนี่ซูมได้ไหม
เข้ามาหน่อยพี่
เข้ามาหน่อยก็ต้องถอดสายแล้วแหละอ่ะ นี่เป็น Black Cherry Switch นะครับผม
อ่า
นี่นะฮะ ก็ ไหนๆก็เอาไปใกล้ๆแล้ว เดี๋ยวฟังเสียงกดมันหน่อยแล้วกันเนาะ นี่นะฮะ เสียงแน่นๆ หนาๆ แบบนี้อารมณ์ปุ่มดำนะครับผม นี่ โอเค ก็จะเป็นแป้นไทยอย่างที่บอก แล้วก็โลโก้ Ducky อยู่ตรงนี้ แต่ไม่มีไฟตรงนี้นะครับผม แล้วเจ้าตัวนี้นะฮะ มี dip switch อยู่ข้างหลังนะครับผมนี่ dip switch ข้างหลัง พี่แว่นยกไอ้หมายเลขสี่ขึ้น หมายเลขสี่นี่ก็คือเปิดการใช้งาน N Key Rollover นะครับผม หมายเลขหนึ่งถ้ายกขึ้นนี่คือ disable window key ส่วนสองกับสามเนี่ยมันเป็นสลับปุ่ม cap cap lock กับ alternate อะไรเทือกๆนี้นะครับผม เดี๋ยวแว่นพิมพ์บอกในกระทู้อีกทีนะฮะ ไม่ค่อยได้ใช้สองกับสามเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรมัน ที่จริงหนึ่งอ่ะถ้าจะ disable ก็ยกขึ้นนะครับผม ก็ไม่ไม่ยากครับผม ตรงนี้เป็นพอร์ต ยู เอส บี สามารถถอดได้นะครับผม ถอดเสียบได้นะฮะ นี่เสียบกับสายนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา test กัน เดี๋ยวมา test กันว่าอ่า N-Key Rollover จะทำงานจริง ๆ ได้บนพอร์ต ยู เอส บี หรือเปล่านะครับผม ไปชมกัน มาลองอ่าเช็ค Ghosting Keyboard กันนะครับผม อ้าว click to use นะ อันนี้พี่แว่นปรับ Dip Switch ให้เป็นแบบ on ไว้นะครับผม นี่เดี๋ยวมาลอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า เริ่มเยอะ เริ่มเยอะ อ่า ผสมกับ arrow key ผสมกับ numpad อ่า นี่ฮะ อ้าว หุบซะงั้น ขอ ขออภัย นี่นะฮะ อ้าว เอา เอาเอาคือกด กดเยอะ กดเยอะไปหน่อยนะฮะ นี่ครับผม อ้าว คือไม่ได้เอานิ้วกดแล้วตอนนี้เอานิ้วทาบเลยครับผม ก็คือ N-Key Rollover ทำงานนะครับผม และแน่นอนว่าถ้าปิดฟังก์ชันการทำงานมันก็จะได้แค่ หก ปุ่มนะครับผม ถ้าไม่เปิดการทำงาน N key ก็จะได้ หก ปุ่ม อันนี้เปิดไว้อยู่นะครับผม ก็คือนี่ฮะ พิมพ์ไม่มี delay เลยนะครับผม ถือว่าผ่านนะครับ เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคีย์บอร์ดอ่า Mechanical Keyboard จาก Ducky เป็น Mohawk นะผมรุ่น เอ บี เอส นะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ฟังก์ชันการทำงานค่อนข้างครบครันนะครับผม ก็นี่ฮะ มี Multimedia Key ครบครัน ถึงแม้ว่าจะไม่มีปุ่มแบบอ่า ปุ่มอ่าปรับ polling rate นะครับผม แต่ก็ทดแทนด้วยอ่า N key rollover ที่สามารถทำงานได้บนพอร์ต ยู เอส บี นะฮะ โอเค ก็คือตัวเนี้ยมันไฟมันจะอาจจะไม่เยอะเท่ารุ่นอ่า Shining นะครับผม แต่ก็แล้วแต่บางคนก็ไม่ชอบไฟนะ บางคนอ่ะชอบเลยแหละ แล้วแต่ว่า ตอนนี้ตัวเลือก Mechanical Keyboard มันมีค่อนข้างเยอะมากนะครับผม หลายยี่ห้อ หลากหลายแบบหลากหลายสไตล์ มีไฟไม่มีไฟ อ่าทรงมาตรฐานทรงสวยงามเลิศหรูอะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป ท้ายสุดอยู่ที่ ความพอใจของของเราว่าเรา พอใจกับอันไหนสวิตช์แบบไหนนะครับผมบ้างก็เห่อตามกระแสมันก็ไม่ใช่นะผมถามใจตัวเองแล้วกันนะฮะว่าอยากได้ เราอะอยากใช้สวิตช์แบบไหนเหมาะกับตัวเองที่สุด อยากใช้แบบมีไฟหรือว่าไม่มีไฟอะไรก็ลองเลือกดูนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ตัวเลือกเยอะเหลือเกินนะครับผมสำหรับ Mechanical Keyboard ในประเทศไทยนะครับผมโอเค ใครที่สนใจ Ducky เอ บี เอส ตัวนี้ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้า Gaming Gear ชั้นนำนะครับผมหรือว่า ไอ ที Work คนที่นำเข้า Ducky อย่างเป็นทางการในประเทศไทยก็ไปหา หรือว่าไปสอบถามได้ที่หน้าแฟนเพจเขานะครับผม วันนี้พี่แว่นขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวขอตัวเล่นเจ้าตัวนี้อีกสักครู่นะครับผม สวัสดีครับ
You can run into my arms, it's okay, don't be Love coming to me. There's no distance in between our love. So gonna let the rain pour, I'll be all you need and more. Because when the sun shines, we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath, I'ma stick it out till the end. Now that it's raining more than ever, know that we still have each other. You can stand under my umbrella.